ขายแบกับพื้นแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีเครื่องเสียงนะเดี๋ยวผมจะต้องเดินไปดูฝั่งด้านในนะครับฝั่งนี้ก็ คึกคักนะครับเสื้อผ้า ของใช้ต่างๆนะครับเริ่มต้นสิบบาทยี่สิบบาทนะครับถูกมากนะครับที่นี่นะ นี่นะครับ รื้อกันเป็นกองๆอย่างนี้นะครับยี่สิบบาทนะครับผม เดี๋ยวผมเดินเข้าไป ด้านหลังนะครับ ขออภัยนะครับคนเยอะสักนิดหนึ่งนะครับขอผมต้องเดินไวนิดนึงนะครับเพราะว่า มันไม่มีเป้าหมายที่เราจะถ่ายคลิปนะครับคือผมต้องการมาดูเครื่องเสียงนะครับ นี่นะครับ โซนพวกนี้ก็จะเป็น ของประมาณนี้นะครับ อืม โอเคครับเดี๋ยวผมไปถ่ายด้านหลังแล้วกันนะครับฝั่งนี้มันจะเป็น อ่าประมาณนี้นะครับผม โอ้รู้สึกว่าพ่อค้าแม่ค้าจะแออัดกัน มากเลยนะครับฝั่งนี้นะ โอเคครับ ก็จะหนักไปทางของเก่านะครับนาฬิกาดูที่เป็นกองกองเลยอะ เขาซื้อไปทำอะไรซื้อเอาอะไรใช่ป่ะ นะ อ่า สำหรับท่านที่ชอบเดินตลาด นะครับ แอมกีตาร์ยังมีเลยนะ แอมกีตาร์อุปกรณ์ไอทีนะครับ เดี๋ยวนะผมเดินไปนะครับ บางที่ก็เหมือนกับเขาไม่อยากให้เราถ่ายนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีผม ถ่ายแบบฉาบฉวยนะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นของใหม่นะ นู่นนะ โซนโซนโซนที่มีหลังคานะครับฝั่งนี้ โอ้โหของขายแบบ ไม่รู้จะเลือกยังไงเนี่ย เนี่ยครับ ร้านนี้ผมก็มาถ่ายบ่อยนะครับคือเต่า เต่าสะสมแล้วกันนะครับฝั่งนี้นะครับผม นะครับ ผมว่ามัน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 ใช้ไม่ได้นะ คือเขาขายตามสภาพนะครับนะ คือผมดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะเปิดได้นะ ขายตามสภาพแล้วกันนะครับ อุ้ยขอโทษ นะครับผมเดี๋ยว เราไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็ ประมาณนี้นะครับฝั่งแรกเลยครับ คือต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะครับตรงที่มีเต็นท์เนี่ยนะครับเมื่อก่อนมันจะเป็นที่โล่งๆนะ คือเขาจะให้แบบคนมาขายแบบแบกับพื้นเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้ก็ทำเป็น เอ่อเต็นท์นะครับแล้วมีหลังคานะครับรู้สึกว่า อ่าค่าเช่าจะแพงขึ้นนะครับแล้วคน พ่อค้าที่เป็นแบบวินเทจหรือว่าแนวแบกับพื้นก็จะหายไปประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปดูฝั่งโน้นแล้วนะครับฝั่งโน้นก็จะ ก็จะมีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปนะครับฝั่งนี้ก็ยัง ก็ยังพอมีอยู่นะครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป ดูสักหน่อยนะครับนี่เห็นไหม <coughs> นี่นะครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็ เอ่อแปรกับพื้นนะครับ ประมาณนี้นะ โอ้มันเก่าจริงๆเลยนะ เนี่ยนะครับ ของใช้นาฬิกา เครื่องปั่นน้ำผลไม้ยังมีเลย อะไร มอเตอร์ไซค์นะครับฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูฝั่งโน้นอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย เดินไปเดินมาเจอจนได้เห็นไหมนี่ นี่นะครับ <laughs> โอ้โห เก่าจริงนะเนี่ย <coughs> ขออนุญาตนะครับ
ดูได้ถามได้นะครับ
โอ้มาเจอจนได้นะครับ ไม่ค่อยจะมีเครื่องเสียงขายอันนี้เป็นเครื่องอะไรเอ่ย
เป็นเครื่องเล่นเทปครับ
ครับผมก็ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช้ได้ครับ
ของนากาชิด้วย ของแบรนด์นากาชินะครับ ตัวนั้น
ไม่ตี
ของนากาชินะครับผมแล้วก็จะมีพวก แอมขยาย อี คิว นะครับ แอมคาราโอเกะนะครับผม
มันหลายยี่ห้อผมก็ หลายยี่ห้อ
ของนาโกย่านะครับ
ขายอย่างเดียวเลยขาย
โอ้หลายแบรนด์อยู่นะแต่ แอมรถยนต์
ที่นี่ที่เดียว
<laughs> มีที่
ก็เลิกขายนะไม่ได้ว่าของเสียนะ
มันใหม่ใหม่ใหม่มันเก็บไว้จน
อ๋อ
กิจการ
เขาเลิกกิจการแล้วเขาใช่ไหม
แล้วเหมามา
อ๋อครับผม
มีคนไปซื้อไปหลายตัวแล้วก็จับไปขาย
มีมีทั้งเคนวูดด้วยนะ
นี่ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
เช้าขายอยู่ตัวละหกร้อยตอนนี้เหลือสาม
อันนี้ของนาโกย่าครับนาโกย่า
นาโกย่า
นาโกย่าเป็น
เขาเรียกเขาเรียกอะไรเอ็มขยาย
ดูได้ทำได้นะครับ
เป็น รู้สึกจะเล่น ดี วี ดี ได้ด้วยป่ะ
นี่ไงดีวีดี
ดี วี ดี นะครับดูหนังฟังเพลงหรือมั้งเนี่ย
ครับ
ผมไม่แน่ใจนะ เอ็ม พีสามนะครับ
มันก็ต้องต่อเข้าพวกซีดีซีดี
เป็นตัวแอมต่อ
เล่นได้
เอ่อคาราโอเกะ
เป็นตัวเอ็มครับต่อ
เป็นแอมคาราโอเกะ
ครับดีวีดีได้เนาะ
ครับ
ครับผม
ห้าสิบบาทค่ะไม่เก่าแต่ว่าเก็บไว้
นี่ของนี่ของ
อืม สภาพมันยังน่าจะดีนะ
ไม่ได้ใช้
อันนี้ของ เอ็น พี อี เนี่ย
ก็ลดสต็อก
ของนะเอ่อณัฐพงศ์
เนี่ย
ได้
ครับผมใช่
ก็คงได้
ของณัฐพงศ์นะครับแล้วก็ของนากาชิก็มีนะครับ
แต่พวกออฟฟิศเขาก็ซื้อไปหลายนะใช้ตามออฟฟิศอ่ะ
รู้สึกว่าจะมี ร้านเดียวนะ
ได้ถามได้นะครับ
ร้านเก่าที่ผมเคยมา
ที่คนหน่วยยี่สิบบาทเลยครับเสียบในรถ
ที่ผมเคยมาอยู่ตรงไหนเนาะนี่นะครับอีกร้านหนึ่งนะครับ คนก็ มาเลือกมาซื้อนะครับ เอาฝั่งนี้อะไรอ่ะ เมื่อก่อนมันมีตรงนี้ร้านหนึ่งนะครับที่ขายพวกเครื่องเสียงนะ หายไปเยอะเนี่ย โอเคนะครับสำหรับท่านที่อยู่ทางนวมินทร์นะครับผมก็ขอเชิญนะครับตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ
เลหลังเลหลังเลหลัง
ผมว่ามันจะหนักไปทางเสื้อผ้าซะมากกว่านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับด้านในฝั่งนี้นะ ตรงนี้มีหลังคานะครับ ผมเหนื่อยผมร้อนนะเนี่ย โอเคเดินซอยนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือฝั่งด้านในนะ ก็ ของเก่านะครับ
งดถ่ายนะครับ
อ๋อครับ ต้องงดถ่าย บางร้านเขาก็ไม่ให้ถ่ายนะครับต้องขออภัย <laughs> ผมจะโดนด่า นะครับโดยรวมแล้วก็จะเป็น เอ่อของเก่าซะมากกว่านะครับ ไม่ค่อยจะมีเครื่องเสียงนะครับตลาดนี้นะ
ไปดูอะไรก่อนไหมว่า
เป็นของลักษณะแบบ ขายไปตามพื้นแบบนี้เลยนะ ผมจะถ่ายไวสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ มันไม่ใช่ของเก่าที่แบบต้องถ่ายนานนะครับ บางร้านก็ก็ไม่อยากให้เราถ่ายนะครับต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เอ่อนี่ ฝั่งนี้ก็จะมีอยู่นะ สำหรับเครื่องเสียงเก่าๆ เป็นตลาดปัฐวิกรณ์นะครับนวมินทร์เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองนะครับผม เปิดจากตรงไหน นี่นะครับ โอ้ มันขายได้ปะเนี่ย อันนี้เขาขายหรือเปล่าครับชุดละห้าร้อย สองพันห้านะครับไม่ใช่ห้าร้อย ขออภัยนะครับ โอ้ร้อนมากนะครับร้อนมากอันนี้นะครับด้านในนะ ขอโทษ เนี่ยนะ เนี่ยนะครับด้านในนะครับด้านในด้านในอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ ผม วันนี้เดินเที่ยวแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีเครื่องเสียงสักเท่าไหร่นะครับมีน้อย ก็จะเป็นตุ๊กตาแบบนี้นะ นี่นะ พวกเสื้อผ้าก็จะอยู่ข้างนอกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นรองเท้านะ คู่ละเท่าไหร่วะเนี่ย นี่นะ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้
แก่ขนาดนี้
ฝั่งนี้ก็จะเป็น อืม มีเหมือนกันนะครับเก่า เสื้อผ้าเก่า เหมือนมานั่งขายเล่นๆสนุกๆนะครับ ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียเหมือนกันนะครับเลือก ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทคนฝั่งนู้นนะครับเสื้อผ้ายี่สิบบาทสิบบาทนะ เสื้อผ้าสิบบาทนะครับฝั่งนั้นนะ ผมเห็นแวบๆอยู่นะ จะหนักไปทางเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าเยอะมากเลยตลาดนี้นะ เนี่ยสิบบาท สี่สิบบาทก็มียี่สิบบาทก็มีนะ มันมันมันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ไปซื้อซื้อเอาไปขายเสื้อมือสองเสื้อเกาหลีประมาณนี้นะ ผมว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินข้างนอกกันอีกนิดนึงนะครับ ดู เสื้อเก่าเสื้อมือสองนะครับตัวละห้าบาท เขาซื้อไปขายต่อนะครับ เนี่ย ตัวละห้าบาท มันก็ยังดีอยู่นะผมว่านะ ห้าบาทก็มีห้าสิบก็มีนะครับ เออ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ออกมาด้านนอกนะครับ มาด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้แต่เมื่อก่อนนี้ของที่นี่จะขายแบบเยอะมากนะครับ เยอะกว่านี้หลายเท่านะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังว่าเขาปรับปรุงใหม่แล้วเขาก็ขึ้นค่าเช่าเห็นพ่อค้าบอกว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของสะสมนะครับพวกเครื่องลายคราม พระเครื่องนะครับเครื่องทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับผมจะไปดูว่า มันมีอะไรบ้าง แต่ดูแล้วเหมือนจะมีแต่เสื้อผ้านะ เนี่ยนะครับผมว่า เดินไปเดินมาก็เจอแต่เสื้อผ้านะครับ ตัวละเท่าไหร่เนี่ยขายกันเยอะมากนะครับ เครื่องเสียงก็มีนิดหน่อยนะครับมีไม่เยอะนะ <coughs> เนี่ย อันนี้หลังคานะเมื่อก่อนมันไม่มีหลังคาเนี่ยเห็นไหม เดินมาก็เหนื่อยเลย นะครับ